อีกไม่นานก็จะถึงวันคริสต์มาสกันแล้วนะคะเพื่อนๆ คิดเมนูไปปาร์ตี้ออกกันแล้วยังเอ่ย วันนี้นะคะยูสุมานำเสนอเมนูมินิทาร์ตไข่ทำง่ายๆ วัตถุดิบน้อย แถมยังอร่อยแบบสุดๆไปเลยค่ะ สวัสดีวันนี้ค่ะทุกคนพบกับสู่ยูสุนะคะ กับเมนูวันนี้มินิทาร์ตไข่ค่ะเราจะบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลย และเป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบน้อยมากๆเลยด้วยเพื่อนๆที่คิดว่ามันทำยากจริงๆแล้วมันทำง่ายมากๆ วัตถุดิบก็ใช้น้อยด้วยสู่ว่าเมนูนี้เหมาะกับการนำไปทำเป็นเมนูในปาร์ตี้วันคริสต์มาสมากๆเลยค่ะ ส่วนประกอบและวิธีการทำจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยค่ะเพื่อนๆ นำนมสดรสจืดนะคะ มาเทลงในชามผสมเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ คนผสมจนน้ำตาลทรายละลายจนหมดนะคะ ไม่เหลือเกล็ดน้ำตาลเลย ย้ำว่าต้องให้น้ำตาลทรายละลายจนหมดก่อนนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายจนหมดแล้ว ให้เพื่อนๆเทวิปครีมที่เตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาเล็กน้อยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เมื่อใส่วิปครีมลงไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆคนให้เบามือที่สุดนะคะ ตัววิปครีมจะเกิดฟองได้ง่ายค่ะ ซึ่งเวลาอบจะทำให้หน้าขนมของเราเกิดฟองเล็กๆ หน้าขนมจะไม่สวยค่ะ นี่แป๊บเดียวก็เข้ากันแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆนำไข่แดง ใส่ลงไปเลยค่ะ ไข่แดงสูตรใช้เป็นไข่แดงเบอร์2นะคะ 1 ฟองค่ะ คนเบาๆเหมือนเดิมนะคะ คนให้เบามือที่สุดเลย พยายามอย่าให้เกิดฟองอากาศอะค่ะ คนจนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนำส่วนผสมไปกรองด้วยตะแกรง1รอบค่ะ เอาเป็นตะแกรงตาถี่เลยนะคะ เทเบาๆนะคะ ระวังเกิดฟองอากาศ เมื่อกรองแล้วคนส่วนผสมอีกรอบค่ะ ให้ส่วนผสมมีเนื้อเนียน คนเบาๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เพื่อนๆสามารถหย่อนใส่ทาร์ตสำเร็จรูปแล้วนำไปอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน พอหยอดเสร็จหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบ อบไฟบนล่าง 200 องศา เป็นเวลา 40 นาทีค่ะ เทคนิคการอบนะคะ ถ้าเตาอบใครเป็นแบบเหมือนเตาของสุนะคะ จะมี 4 ช่องก็คือช่องที่ 1 ช่องแรก ช่องที่ 2 ตรงนี้จะตรงกลางสุดนะคะ ช่องที่ 3 ตรงนี้จะเป็นข้างล่างค่ะ จริงๆจะมีอีกช่องหนึ่งข้างล่าง แต่ว่าสุใส่ช่องเกือบล่างสุดอะค่ะ เพราะว่าตัวทาร์ตไข่อะค่ะ พออบเสร็จแล้ว ตรงก้นมันจะแฉะค่ะ ถ้าเกิดเราใส่ตรงกลาง มันสุกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก้นมันจะแฉะหน่อยอะค่ะ ถ้าเกิดไม่อยากให้ก้นแฉะก็ใส่ลงมาอีกช่องหนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใส่ตรงกลางไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่เลยมินิทาร์ตไข่ของเรา อบเสร็จร้อนๆเลยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือใช้ทาร์ตไข่แบบสำเร็จรูปนะคะ ออกมาก็จะง่าย ทานได้เลย เดี๋ยวซูจะผ่าข้างในให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ เนื้อด้านในก็จะขาวเนียนนุ่มแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวทาร์ตก็จะกรอบน่าทานมากเลยค่ะ จะบอกว่าสูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เนื้อเนียนหอมนุ่มอร่อย เพื่อนๆก็ลองนำไปทำตามกันดูนะคะ ส่วนสูตรสำหรับปาร์ตี้ 40 ท่านนะคะ สูตรจะทิ้งสูตรสำหรับ 40 ทาร์ตเป็น 40 มินิทาร์ตนะคะ ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากทำปาร์ตี้ก็นำสูตรนั้นไปทำตามได้เลยนะคะ เหมือนสูตรนี้เป๊ะเลย ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดสูตรอร่อยๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้สุด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย